เป็นหนุ่มตี๋หน้าหล่อ
เราเป็นวัยรุ่นอยู่ต้องมีธุรกิจเป็นของตัวเองสิ ท้ายแล้วก็ไปไม่ค่อยรอด แล้วมึงอะเหมาะกับแบบอยู่หน้า Excel แหละ นั่งอยู่หน้าคอมเท่ๆหน่อย เงินเยอะๆนิดนึง ต้องใส่สูทตลอดเวลาเกรดไม่ใช่แบบทุกอย่างของชีวิตจริง ๆ ตอนนี้แหละครับยังโสดอยู่ครับยังโสดอยู่
เพื่อนๆแล้วตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่รายการพาเพื่อนมาด้วย Ep สอง นะคะ ซึ่งเพื่อนคนที่สองที่พาเนี่ยจะพามานั่งอัปเดตชีวิตกันเนี่ยบอกเลยว่าเป็นหนุ่มตี๋หน้าหล่อ เรียนก็เก่ง กิจกรรมก็เด่น เป็นถึงชีลีดเดอร์คณะ ก็จะมาอัปเดตกันนิดนึงว่า เจ็ด ปีที่เราเนี่ยไม่ได้เจอกันเลยเนี่ยเขาเนี่ยทำอะไรมาบ้าง แล้วเรื่องหัวใจของเขาตอนนี้เนี่ยยังเป็นยังไงเขายังโสดอยู่หรือเปล่า ถ้าเกิดเขาตอบเรากลับมาว่าโสดเพราะเลือกเผือกเพราะอะไรเราจะทำยังไง เราไปดูกันดีกว่าว่าเขาเนี่ยจะยอมตอบเราหรือเปล่า ขอต้อนรับเซเว่น
เย้ ไม่เจอกันนานเลยนะครับพาสวยไม่เปลี่ยน เออ
เซเว่น ต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยเซเว่นเนี่ยชื่อจริงอ่ะชื่อเซเว่นหรือเปล่า
อืม ชื่อเบนซ์ครับ ชื่อเบนซ์
ชื่อเบนแล้วก็ทำไมเพื่อนถึงเพื่อนที่มหาลัยทำไมถึงเรียกว่าเซเว่นนะ
ใช่ ก็จริงๆแล้วตอนตอนนั้นนะตอนจบม หก ใช่ปะเป็นแบบจบประมาณกุมภามั้งเสร็จแล้วที่เราเรียนเป็นภาคอินเตอร์ใช่ปะมันจะเปิดประมาณสิงหา
อ่ะ อ่ะ
ก็แบบหกเดือนห้าหกเดือนตอนนั้นว่างๆไม่รู้ทำอะไรเลยแบบว่าอ่ะงั้นทำงานเซเว่นแล้วกันเสร็จแล้ววัน first meet ทุกคณะก็ต้องใส่เสื้อสีของคณะตัวเอง
อืม
เออซึ่งเราเรียนเศรษฐศาสตร์ใช่ปะเศรษฐศาสตร์คือสีเขียวแต่ว่าอ่ะ first meet ก็เลยไปเลยเราเรียกขึ้นไปหน้าเวทีเลย
อ่า
น้องใส่เสื้อเซเว่นเดินขึ้นมาซิอะไรอย่างงี้
แล้วก็คือเราสองคนก็ได้ไปเจอกันที่ตัวโครงการ วาย เอฟ เอส
อ่า
แล้วหลังจากนั้นคือเซเนี่ยก็คว้าที่หนึ่ง K Expert Star หรือว่าเป็นคล้ายๆกับนักวางแผนการการเงินส่วนบุคคล่
การเงิน ใช
ไหนอัปเดตหน่อยว่าหลังจากนั้นเซทำอะไรยังไงบ้างในช่วงหลังจากนั้นอะ
งานแรกที่ไปทำคือเป็นเหมือนคล้ายๆ อาร์ เอ็ม แนะนำกองทุนจริงๆก็คือเหมือนเซลล์แหละเซลล์ขายกองทุนแนะนำกองทุน
แนะนำการลงทุน อ่า
ด้วยความที่เราก็ดีกรีเคเปิดสตาร์มันมั่นใจเกรดก็สูงต้องได้สิวะอย่างนี้ไปถึงปุ๊บผ่านไปสามเดือนแรกขายขายแทบไม่ได้เลย ให้ไปแบบ relationship management อะแบบว่าพี่ครับช่วงนี้เป็นไงบ้างอะไรเงี้ยทำไม่ค่อยได้
อ๋อ
เออประมาณนั้น แล้วปรากฏว่ามันมีโอกาสจากแบบเพื่อนพ่อมาชวนไปทำธุรกิจพอดีธุรกิจแบบกวดวิชาวิทยาศาสตร์ให้กับเด็กประถมตอนนั้นความคิดคืออะไรรู้ไหม
อ่า
เฮ้ย เราเป็นวัยรุ่นอยู่ต้องมีธุรกิจเป็นของตัวเองสิ ความคิดของเด็กวัยนั้นประมาณนี้แบบว่าเอ้ยตอนนั้นวัยรุ่นร้อยล้านกำลังดังจำได้เลย
เออ
แบบว่าอ่าไหนๆเราก็แบบมีโอกาสคือเหมือนแบบไปช่วยเพื่อนพ่อเพื่อนพ่อก็เหมือนเป็น
อ่ะ
investor แล้วก็มีธุรกิจมาให้เราก็เหมือนเข้าไป
อ่ะ
manage เลยอะไรอย่างนี้ได้ feel แบบผู้บริหารเลยอะไรอย่างนี้เออ
อ่า อ่ะ
สุดท้ายแล้วก็ไปไม่ค่อยรอด มันก็เหมือนแบบ generalist ไปนิดนึงอะคือเราต้องทำทุกอย่างหมายถึงแบบว่า manage ภาพรวมองค์กร สอนหนังสือบ้าง
อ่ะ
ไปนั่งขายของขายแฟรนไชส์ต่ออะไรอย่างเงี้ย
ขายแฟรนไชส์โรงเรียนกวดวิชาอันนี้
เออแบบพี่สนใจไหมลงทุน
อ่า
เออผลตอบแทนดีนะหันมานั่งดูที่ตัวเองเปิดโรงเรียนไว้เด็กไม่ค่อยมีเลย
ว่าแบบเฮ้ยไม่ใช่ละไม่ใช่ละครูโรงเรียนวิทย์ ซี อี โอโรงเรียน
เฮ้ยผู้บริหารผู้บริหาร
ผู้บริผู้บริหารโรงเรียนวิทยาศาสตร์อาจจะไม่ใช่ทางเราไปไหนต่อ
เออ สุดท้ายแล้วคือความความเนิร์ดที่อยู่ในตัวเองมันก็เริ่มออกมาว่าแบบจริงๆแล้วมึงอะเหมาะกับแบบอยู่หน้า Excel แหละนั่งอยู่หน้าคอมแบบนั่งทำตัวเลข
อ่า
ทำ financial model ไปอะไรอย่างเงี้ยคือตอนนั้นมันก็แบบ finance ทำ Excel ดูเท่ๆหน่อยเงินเยอะๆนิดนึง
ต้องหาต้องหาแบบนี้
หาอะไรดีเออหาอะไรดีซึ่ง investment banking หรือว่า IB อ่าวาณิชธนกิจในภาษาไทยเนี่ยมันก็เป็นเป็นงานที่ตอบโจทย์แหละ
เออ อ่ะ แล้วก็เป็นเป็นอะไรที่ทำนานที่สุดด้วย
ใช่ก็ทำได้ประมาณสามปีสามปี
อ่ะแสดงว่ามันถูกจริตอยู่พอสมควร
ถูกจริตอยู่พอสมควรใช่ครับ
มันมาทำงานกับอะไรอ่ะแบบว่าคร่าวๆคร่าวๆเออเผื่อเผื่อน้องๆที่ที่แบบว่าตั้งตั้ง
แบบเผื่อให้น้องๆรู้จักด้วยอย่างนี้ใช่ไหมวาณิชธนกิจ
criteria ไว้เหมือนกันว่าอาชีพจะต้องเป็นการเงินได้ความรู้เยอะเงินดีเท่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 
เออ เท่ๆด้วยรวยๆแหละ ทำแบบว่าอย่างเช่น เป็นที่ปรึกษาการเงินให้ลูกค้าต้องการจะเข้าอย่างเช่นทำ ไอ พี โอ ขายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์อย่างนี้ใช่ไหม
อืม
หรือว่าเป็นแบบไปควบรวมกิจการแล้วก็ไปเป็นที่ปรึกษาให้ว่าอย่างเช่นแบบเฮ้ยพี่บริษัทเนี้ยที่เราจะไปซื้อเนี่ยราคาประมาณนี้โอเคไหม
อ่ะ อ่า
อะไรอย่างนี้เออ
คือเหมือนกับเป็นที่ปรึกษาด้านการเงินให้กับบริษัท
ใช่ใช่ลูกค้าคือบริษัท
อ่าแต่อาชีพเนี่ยคือมีพูดกันนะว่ามันแบบมันเหนื่อยมากแบบว่าไม่ได้หลับไม่ได้นอนนี่มันคือเรื่องจริงไหมอะ
ใช่ อืม ก็ก็จริงครับจริงจริงไม่ได้นอนไปคืนสองคืนเลยช่วงนั้นมีช่วงหนึ่งคือถ้าเกิดแบบให้เล่าก็คือแบบมันเป็นโปรเจกต์ที่แบบเหมือนไป bid โครงการรัฐโครงการดึงอะไรเงี้ย
ลูกค้าเราจะไปบิด
ใช่เราก็ไปเป็นที่ปรึกษาให้ใช่ปะจำได้เลยคือเป็นแบบช่วงอาทิตย์สุดท้ายของโปรเจกต์
อ่ะ
bid
อ่ะ
สิ่งที่ต้องทำตอนจบเลยคือต้องแบบนั่ง run โมเดล Excel จนถึงวันสุดท้ายเพราะบางทีเขาก็เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่อะไรอย่างงี้ใช่ปะแบบออกทีมออกแบบเปลี่ยนก็ต้องมาเปลี่ยนค่าใช้จ่ายเราก็ต้องปรับค่าใช้จ่ายเปลี่ยนเงินลงทุนใหม่อะไรเงี้ย
อ่ะ
แล้วสุดท้ายแล้วคือวันนั้นก็คือต้องปริ้นเอกสารแบบห้าสิบชุดแล้วคือมีความตลกมากคือแบบรัฐบาลต้องให้ปริ้น
อ่า
Excel
อ่ะ
ห้าสิบชุดแล้วแบบนาๆอย่างเงี้ยแบบนั่งแต่ละชีตอะไรเงี้ย
อ่า
เอ อมันก็เลยเป็นแบบว่า สองวันก่อนหน้านั้นน่ะนอนวันละสี่ชั่วโมงว่าสุดท้ายก็คือเข้างานประมาณเก้าโมงสิบโมงอะไรเงี้ยแล้วก็คืออยู่ข้ามคืนจนถึงวันนึงประมาณบ่ายสอง
อืมแล้วคือเราไปนั่งกับแต่ละแผนกของบริษัทลูกค้า
เออ ใช่ใช่
นั่งอยู่ในห้องเดียวกันเนาะ
อย่างเขาในการเขาเรียกเป็นเหมือน war room นึกภาพอย่างเช่นแบบอ่ะมุมนู้นเป็นทีมออกแบบมุมนี้ทีมกฎหมายนั่งทำเอกสารแบบเตรียมยื่นอะไรเงี้ยเรามีแบบทีมไฟแนนซ์ด้วยแล้วก็มีของบริษัทลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่งอะไรเงี้ย
อ่ะ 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 อ่า
ประมาณนั้นใช่
ก็คือมีอะไรก็เดินไปปรึกษากันอย่างนี้เหรอ
ใช่ ถูกต้อง แล้วระหว่างนั้นทำไมครับ ต้องใส่สูทตลอดเวลา
แล้วคนอื่นเขาใส่กันไหม
ใส่ใส่ใส่อยู่ใส่ใส่อยู่บ้างโดยเฉพาะทีมกฎหมายจะใส่
อ๋อ
เออเพราะมันก็จะเป็นโปรเจกต์ที่แบบจ้างที่ปรึกษาเยอะที่ปรึกษากฎหมายที่ปรึกษาการเงินอะไรเงี้ย
อ่าเราในฐานะที่ปรึกษาการเงินที่บริษัทจ้างมาเราก็ต้องแบบ
เออ
น่าเชื่อถือตลอดเวลา
keep look นิดนึง keep look นิดนึงเออแต่เวลาเขาไม่อยู่บ้างเราก็ถอดบ้างนิดนึงเพราะจำได้ตอนนั้นคือแบบ เหมือนแบบเขาจะเปิดแอร์ให้แล้วลืมมั้งแบบลืมเปิด โอ ที แอร์คือแบบร้อนมากก็แบบเออพี่ไม่ไหวแล้วขอถอดเถอะอะไรเงี้ยแต่เรานี้ก็คือแบบเซอร์สุดแล้วแหละเนี่ยนะเซอร์เกือบสุดแล้ว
เอ้ยไม่จริงหรอกไม่จริง
คนอื่นนี่คือผมนี่คือแบบปรึ๊ดอย่างงี้เออสูทแบบชุดละหมื่นสองหมื่น
อ่า อืม
Kinky Tailor อะไรสักอย่างแบบแถวนานาที่ดังๆอะไรเงี้ย
รอ
เออ เราไม่มีตังค์เราก็ตัดแบบข้าวสาร <laughs> ตัดข้าวสารสามสี่พันพอละ
หล่อเหมือนกันหล่อเหมือนกันเห็นบอกว่าสุดท้ายอ่ะก็คือออกจาก
อะไรอย่างเงี้ย เออ
ไอ บี เป็นเพราะอะไร
คือตอนนั้นเหนื่อยด้วยแล้วก็อย่างที่บอกว่าชอบ Excel ใช่ป่ะแต่ว่าโปรเจกต์สุดท้ายที่ทำคือ ไอ พี โอ ทำ filing เล่มหนาๆอย่างนี้ห้าร้อยหกร้อยหน้า
อ่า
นั่งเขียนไปมี part finance อยู่แบบสิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์นอกนั้นคือแบบ เทคทั้งหมดอะอยู่ใน Word อะไรประมาณนี้ คือต้องแบบเนี้ยบกริบคำพูดนี้คือสะกดผิดไม่ได้
อ๋อ
เออหรือแบบสมมุติบอกว่าประโยคนึงอย่างเงี้ยเฮ้ยเอานี้ไว้ข้างหน้ามันหมายความว่าอย่างนี้นะเอ้ยมันน่าจะไม่ถูกนะอะไรเงี้ย
อ่า
พี่ว่าแบบเปลี่ยนประโยคนี้เป็นแบบนี้ดีกว่าโอ้โหกว่าจะเสร็จ paragraph นึงคือแบบเออซึ่งเราไม่ค่อยชอบเลยไม่อินเลยอะไรเงี้ยเออประมาณนั้น
ก็คือต้องบอกว่าเหมือนจริงๆแล้วคือไอ้ investment banker มันก็คือมีมีหลายหน้าที่ซึ่งแบบว่าเซอ่ะก็คือชอบทำอะไรที่มันเป็นแบบ
มี
Excel เป็นพวกแบบ Project Finance พวกอะไรอย่างนี้
เออตัวเลขเยอะคิดคิดเยอะๆหน่อย
อ่ะ ก็เลยไปทำเป็นอีกสายงานหนึ่ง
ใช่แล้วก็เป็นสายงานที่เบาลงแล้วก็ยังได้ใช้ skill Excel ได้อยู่กับแบบงบการเงินอยู่อะไรเงี้ยซึ่งเราเรียกสั้นๆว่าเป็นแบบ corporate umbrella ใหญ่คือ corporate finance ละกัน
อืม
คือเป็นแบบการเงินให้กับองค์กรประมาณนี้
อ่า
ใช่หรือบางที่จะเรียกเป็นแบบ financial planning and analysis
อ่า
อืมเหมือนแบบไป plan การเงินไปช่วยเขาวิเคราะห์การเงินให้กับบริษัทอะไรอย่างเงี้ย
มันทำอะไร ไปช่วยวิเคราะห์การเงินให้กับบริษัท
ใช่ ถ้าถ้าสมมติให้เห็นภาพมาเกิดก่อนรู้จัก ซี เอฟ โอ ไหม ซี เอฟ โอ
รู้อ่า รู้จัก
Chief Financial Officer อ่าคนที่หล่อที่สุดด้านการเงินในบริษัท
อ่าอ่า
<laughs> ประมาณนี้คือคือจริงๆเหมือนมันมันอยู่ใต้ ซี เอฟ โอ ประมาณนั้นแต่อย่างเช่นซี
อืม
เอฟ โอ เขาอาจจะมีแบบอย่างเช่นเป็นขาของบัญชีเป็นหลัก
อ่า
อ่าหรือเป็นขาที่เอาบอกว่าดูแลเงินสด manage เงินว่าอย่างเช่นแบบไม่ให้เงินสดขาดมือนะ
อ่า
หรือไปหาเงินกู้อะไรเงี้ยแต่ของเราจะเป็นแนวแบบว่า planning อย่างเช่นปีนี้มีงบให้กับทีมหน้าบ้านเท่าไหร่
อ่า
สมมติมีค่าใช้จ่ายให้ห้าร้อยล้าน
อ่า
พี่ commit รายได้ผมเท่าไหร่สมมติพันล้าน
พี่นี่ก็คือหัวหน้าแผนกนั้น
เออแบบว่าไปนั่งคุยแบบพี่ commit คนนี้สองร้อยสามร้อยนะเออ
ๆชี้อย่างนี้เหรอชี้อย่างนี้เหรอเวลาทำอ่ะ
ก็สวัสดีครับ นะครับ ไปนั่งง้อเขาเออแต่คือ
ก็คือนั่งคุยกับแต่ละหัวหน้าแต่ละแผนกว่าเออ
planning อ่ะ budget ต้นปีเป็นยังไงบ้าง พอระหว่างปีเราก็นั่ง track ว่าเฮ้ยรายได้เข้าไหมค่าใช้จ่ายโอเคหรือเปล่าคุมอยู่หรือเปล่า
อืม
ประมาณนั้น แล้วก็มานั่งวิเคราะห์ต่อว่าเช่นสมมติเดือนเนี้ยเฮ้ยค่าใช้จ่ายเพิ่มอ่ะเพราะอะไร
อ่า
ตามคาดหรือเปล่าหรืออย่างเช่นสมมติรายได้ช่วงเนี้ยลดจะมีตัวไหนที่มันมาเพิ่มรายได้ทำให้ achieve เป้าหรือเปล่าประมาณนี้ ก็มีแบบ forecast ด้วย forecast ว่าเฮ้ยถ้าเศรษฐกิจเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยรายได้เราจะเข้าเป้าไหมอะไรอย่างเงี้ยเออถ้าไม่เข้าเป้าน่าจะอยู่ประมาณเท่าไหร่
อืม
management ยังพอรับได้ไหมอะไรเงี้ยเออ
อ่า
ใช่ เราก็เหมือนไปช่วยสร้างเขาเรียกว่า visibility ให้กับ management ว่าอ๋อเนี่ยภาพการเงินตัวเลขเป็นอย่างนี้นะ
อืม
ซี อี โอ เห็นภาพนี้นะโอเคไหมอะไรเงี้ย
อืม
ประมาณนั้นคือทุกอย่างคือเม็ดเงินทั้งหมดอะรายได้กำไรขาดรายได้ค่าใช้จ่ายกำไรคือวนเวียนอยู่สามตัวนี้แหละ
ถ้าคนที่ไม่ได้เป็นแบบไม่ได้เป็น base พวกแบบ I บง ไอ บี หรือว่าหรืออาจจะไม่ได้เก่ง Excel นี่จะทำได้ไหมไอ Corporate Finance ตัวเนี้ย
ไอ บี อ่ะอาจจะไม่ได้เชิงเกี่ยวมากเพราะว่าจริงๆมันคือแบบมีความรู้พื้นฐานด้านแบบบัญชีการเงิน
อ่ะ
finance เบื้องต้นอะไรเงี้ยเราว่าจริงๆทำได้แหละ
สามารถทำได้
ใช่แต่ถ้าเราว่าถ้าไม่ชอบ Excel ก็ก็เหนื่อยอยู่
Excel เยอะ
Excel เยอะ Excel เยอะใช่ตอนนี้ชีวิตเราอยู่แบบ Excel ประมาณสักแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์เออ
เออ
แล้วก็ Presentation วันยี่สิบเปอร์เซ็นต์ Word ไม่ต้องแตะเลยอาจจะแบบแตะบ้างแต่น้อยน้อยมากน้อยมากที่เป็น Word อะไรเงี้ย
เพราะว่าเราต้องทำเป็น PowerPoint นำเสนอผู้บริหารอยู่แล้ว
อ่าใช่
ซึ่งปลายทางของ Corporate Finance ที่คนคาดหวังกันน่ะคืออะไรนะ
ในความเข้าใจเราก็คือแบบ ซี เอฟ โอ หล่อๆอย่างนี้เออ
เออ ว่าห่างหายกันไปนี่ก็ถือว่าทำมาตั้งแต่งานที่ใช้ soft skill หนักยันแบบว่า technical skill หนักถ้าเกิดว่าน้องๆที่เขาอาจจะเป็นแบบ first jobber เขาดูอยู่นี่จะบอกอะไรกับเขาไหม
อันที่หนึ่งเลยเนี่ยคือแบบเกรดไม่ใช่แบบทุกอย่างของชีวิตจริงๆ
อ่ะ
คือแบบว่าเกรดมันเหมือนมันแค่ประตูแหละคือหมายว่าคุณได้เกรดสูงมันอาจจะพอ imply ได้ว่าคุณตั้งใจเรียนมีความพยายามแต่สุดท้ายแล้วอ่ะไปทำงานจริงอ่ะ
อ่ะ
มันก็ต้องแบบไปเรียนหน้างานอีกทีหนึ่งแล้วก็บางทีแบบเหมือนเราก็ต้องค้นหาตัวเองว่าเฮ้ยเราชอบสิ่งไหนจริงเราหาสิ่งไหนจริงๆเออเพราะเหมือนแบบสมมติตัวเองอย่างเงี้ยคือเราได้เกรดเยอะเพราะเรารู้ว่าเราถนัดแบบเนี้ยนั่งดูกราฟนั่งคำนวณอะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่ทำงานจริงมันไม่ได้แบบทำอย่างนั้นตลอดเวลาถูกไหม
อืม อืม อ่ะ อืม
เออใช่เราก็ต้องเหมือนพยายามแบบเปิดตัวเองปรับเปลี่ยนตัวเองอยู่ตลอดเวลาแล้วก็อย่าไปคิดว่าเกรดได้เกรดสูงแล้วฉันต้อง achievement ฉันต้องได้อะไรเงี้ย
อ่ะ
เออประมาณนั้นมันก็เหมือนแบบเราก็ต้องแบบทำความเข้าใจกับงานที่เราทำอยู่ค้นหาตัวเองไป
อืม
ประมาณนี้อืมทุกอย่างเป็นประสบการณ์หมด
อ่า
ใช่เหมือนอย่างสมมติตอนนั้นแบบทำเซลล์อย่างเงี้ยพอมาตอนเนี้ยตอนนี้ใช่ป่ะเราต้องตามยอดเซลล์อะเราก็เข้าใจความคิดเขามากขึ้นว่าอ๋อเขาคิดแบบนี้เพราะอะไรอะไรเงี้ย
อ่ะ
อืม
แล้วมีอะไรอีก
มีอะไรอีกเหรอครับก็จริงๆแล้วแบบว่า พักผ่อนบ้างนะครับเพราะว่า พวกผู้ชายเราเนี่ยผมไปเร็วมาก
จริงเหรอ
อย่าเครียดเยอะอย่าเครียดเยอะเออ
เอาผมไปนี่ก็ยังดูเยอะอยู่นะ
สมัยก่อนมันเยอะกว่านี้ไงหมายว่าสมัยก่อนแบบว่าเหมือนที่โน้ตอุดมบอกอ่ะหนึ่งรูมันมีสามสี่เส้นโผล่ขึ้นมาตอนนี้คือสามสี่รูมีเส้นเดียว เออ
นิดนึงไหนๆเราก็มากันแบบพูดคุยแบบเพื่อนๆ เป็นไงตอนนี้สถานะหัวใจเป็นไง
ตอนนี้แหละครับยังโสดอยู่ครับยังโสดอยู่แต่ว่า
โสดจริงเหรอ
ก็แบบมีคนคุยนิดนึงเออดาราตอบตอบแบบดาราได้ไหมมีคนคุยคุยอยู่บ้างครับอะไรอย่างงี้
อ่า สเปคเป็นไงอ่ะสเปคเป็นไงเส
ต้องแบบฟิตฟิตหน่อยหุ่นดีๆแบบ active ออกกำลังกายด้วยกันได้อะไรอย่างงี้
อืม
ลุยๆหน่อย
ลุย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 
เออง่ายๆหน่อยอะไรอย่างงี้
อ่าเดี๋ยวพูดมากแล้วรำคาญ
เอ้ยก็ไม่เชิง <laughs> จริงๆชอบคนพูดเยอะแต่แบบว่าสมมตินึกภาพว่าแบบ extrovert แบบเอ้ยออกมาหาเพื่อนอีกได้อะไรเงี้ยแล้วเราอาจจะอยากแบบเอ้ยตัวเองอยู่บ้านด้วยกันได้ไหมอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
เออซึ่งบางคน extrovert เขาจะชอบเข้าสังคมอะไรเงี้ยแบบชวนเราไปเจอเพื่อนเขาบ้างอะไรเงี้ยบางทีเราก็จะแบบอึดอัดนิดนึง
โอ้ย
เออประมาณนั้น
ก็ดูเป็นเหมือนคล้ายๆแบบเกาหลีอะพระเอกเกาหลีที่แบบว่า
เอออยู่บ้านกับผมมีความสุขแน่นอนครับ
เออ เออ อะเอาอันนี้บังไปก่อนแล้วเดี๋ยวพาเปิดพาเปิดคลิปก่อนก็ได้บังไว้อย่าให้เขาเห็นหน้านะ
อันนี้
เรียนก็เก่งเฮ้ยเอาใหม่เธอเล่นกีฬาปะเล่นกีฬาไหมเป็นเชียร์เอ้ยลืมเป็นเชียร์ลีดเดอร์เชียร์ลีดเดอร์ของคณะ
เชลิเดอร์ เออ
แต่เรื่องขอบคุณมากนะที่อุตส่าห์มาให้ทั้งที่ความจริงคือเป็นคนแบบไม่ค่อยอยากจะพูดอะไรอย่างเงี้ย
เออละ
ถือว่าวันนี้สุดยอดแทบจะไม่รู้จะตัดตรงไหนออก
เอ้ยแต่เลย <laughs> มันเพราะว่าตัดออกหมดเลย